สสวัสดีครับผม เหมียว อันนี้แบบว่าเราเราเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกหรือเปล่าครับผม พี่คือ พี่คือบาแบะใช่ไหมครับผมสวัสดีครับผมชื่อ ไข่ต้มนะครับผมชื่อน้องไข่ต้มครับผมเหมียว <laughs> มาอ๋อเอาเอารักนะครับเราชอบแบบว่าแกะแกะหน้าโบสถ์เลยก็เลยแบบว่า เออก็เลยแบบว่าเออย่าลองลองลองมาดูเลยครับผมแบบว่าเอ้ยผมเขิน <laughs> ผมเขินครับผมเขินอ๋อไม่ใช่ผมเออผมเป็นผมเป็นแมวนะเอ้ย หนักแล้วครับเออ แมวตัวนี้ดื้อไหมนะไม่ไม่ดื้อครับเลี้ยงง่ายมาก เป็นแมวเป็นแมวพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่า แต่ว่า นวดนวดเก่งมากเลยนะครับผมเอ๊ะ <laughs> ปกติน้องแมวอ้อนยังไงเหรอคะก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเพื่อนเพื่อนแมวตัวอื่นหรือเปล่าแต่ว่าแล้วอ้อนก็จะอ้อนว่า บาแบะครับ เอ๊ะ บาแบะครับเหงาบาแบะครับ บาแบะครับได้ได้เลยครับ เข้าค้างได้เลยครับ